กะสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับกลับมาเจอเฮียหลอนะวันนี้อยู่ในช่องหนีเมียมาปังนะอยู่เกมชัยแซงวิ่งทำเสียงทำเฮียอะไรเนี่ยมา วันนี้อยู่กันกับค่ายนะ PGSLOT 7 นะครับ ค่ายนี้โปรเด็ดเยอะนะเฮียจะขึ้นภาพแล้วก็ไลน์แอดไปให้นะแอดไปส่องไปดูกันได้นะครับมา จัดกันหน่อยดีกว่าชัยเส้งวิงนะเกมนี้แม่งเด็ดอยู่ตรงที่ว่ามันซื้อ future แล้วหมุนปั่นได้เว้ย แตกก็คือคูณเยอะไม่แตกก็คือเสียตังค์ไป ก็เป็นไปอย่างง่ายนะเฮียว่านะ มา วิธีการเล่นเกมนี้ก็ง่ายๆนะครับเหมือนทั่วไป อ้าวกูเริ่มติดสำเนียงแล้วอ่ะ โอเค scatter 4ตัวเข้า free game free spin เนาะ วายนะ หน้าสัญลักษณ์ต่างๆนะครับตัวถูกตัวแพงนะครับ ตัวอย่างการจ่ายก็ประมาณนี้3แถวขึ้นไปจ่ายให้เรานะครับ เก็บตัวคูณไปเรื่อยนะถ้าเข้า future นะ มา ต้องจัดหน่อยแล้วนะ ซื้อ future สูงสุด200บาทนะ แต่เราขอหมุนเล่นๆกันหน่อยดีกว่ามา ทุนมาที่300นะ ไม่มากไม่มายขอกำไรก็พอ ไป เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยชิงฉับมาชิงฉับมาแถวหนึ่ง ไม่มี เสียวเหมือนกันว่ะคิดแล้วถ้าซื้อ future แล้วมันโอ้โหวาย มาขนาดนี้แต่แม่งไม่มีตัวต่อมา ไม่ค่อยหมุนกล้าหมุนมากนะ กลัวเหมือนกันว่ะ แต่เส้นทางเฮียนะ ขอสักหน่อยแล้วกันไป หมดก็หมดดากเลยนั่นน่ะโอ้ยเสียวเว้ย ขอหน่อยอย่าเพิ่งตกดำให้กูเลยนะ โอ้ย บอกตรงๆเสียวชีพปลาย ขอเล่นก่อนแล้วกลางหน้า ไป10 10นะ เลโก้ โอเคประทัดมานะโอ้แจ๋วอยู่นะเจถัด2แถว2ไม่มี โอเคเคมานะ10แถว โอ้ไม่มี โอเค scatter ไม่เข้าด้วย โอ้ยอะไรสิอะไรหนีสิประทัดมาสวย โอ้กบเคแถว3ก็ขาดนะ ปลาไม่มี เคไม่มา ไอ้ยา ประทัดไม่มีประทัดแถวหนึ่งประทัดแถวหนึ่งมาก่อน ไอ้ยา มา ซื้อ200ขาดทุนอยู่นะ โอ้เราค่อยไล่ดีกว่า ไป เราก็จะหมุนเอานะโอ้สวย สวยเลย โอ้โหดูมัน โอ้โหเจแถวหนึ่งมีแม่งกรอบทองแล้วนะมันก็จะวายให้เรานะต่อไปเสียดายเสียดาย ไม่เป็นไร กบแถวหนึ่งไม่มี ประทัดมาอยู่สวยอยู่ ไอ้พวกสัญลักษณ์แพงๆหน้าไม่ค่อยออกเท่าไหร่ A Q โอ้โหดูดิ ดูมันตี โอเคไหลไปก่อนนะ ไหลไปก่อนนะ เฮียขอนะ สวยเลย สวยเลยประทัดมาก่อนแถวหนึ่ง โอ้ โอเค โอ้โหปลา โอ้เจแถวสองไม่มี โอเคประทัดไป ไหลไปก่อนไหลไปก่อน โอ้โห รายการจ่ายมัน ยั่วส่งติงเฮียจริงๆโอเคเอแถวหนึ่งมาก่อนไม่มี โอ้โหดูมันให้ดูที่ดูมัน ดูมันทำ ดูมันทำกะเฮียสิ โอเคประทัดไม่เต็มแผง ขาดแถวสี่ไปหน่อย โอ้สวย สวย โอ้ยไม่ไหลให้เลย แล้วก็ยังคง ยังไม่คงที่ยังไม่ได้กำไรเลยเลย โอเค อั่งเปาแถวหนึ่งมาหน่อยโอ้โหเอ้ย โอเคเจมาอยู่สวย โอเค โอ้กบขาด โอ้ scatter มาเตอร์ เหมือนเราต้องเพิ่มละเราต้อง จังหวะเนี้ย มันน่าจะ มาแล้วนะโอ้ยกบแถวหนึ่งไม่มีอ่ะ โอเค เหมือนจังหวะเนี้ยต้อง กระกาเสียละเอแถวหนึ่งมาเอแถวหนึ่งต้องมาแล้วนะ เอแถวหนึ่งต้องมาแล้วนะ โอเค ไม่น่าไหลละ อู้เต็มแผงเต็มกาดัง ประทัดมาก่อนแถวหนึ่งสวย <coughs> โอ้ยขออภัยด้วยครับ โอเคสวย แบม คิงคิงเอาคิงโอเค โอเค โอ้โอเค เจ๋วอยู่นะเจ๋วอยู่นะ สงสัยต้องซื้อว่ะ มา ไป ขอ scatter มาเยอะหน่อยสิ ต้องหมุนอีกแล้วโว้ยเสียโว้ยเสียโว้ยไป เฮ้ย โอ้ยไป ต้องหมุนเอาเยอะๆว่ะโอ้ยโอ้ยอย่ากระตุกดิ ขออีกสักอันได้ไหม อ่ะ <coughs> โอ้ยโอ้ยเสียโว้ย บอกตรงๆไม่กล้ากดอันบนเลยรู้สึกกดอันล่างแล้วมันได้กดอันบนรู้สึกจะแตกว่ะ เป็นความรู้สึกเพอร์เจอร์ โอ้พอละนะพอละพอละพอละเล่นละ เดี๋ยวจะเสียหายหลายแสน ไป สวย คิงแถวหนึ่งสวย สวย อะไรว่าตาลายชิบหายเลยมองไม่ออก J แถวหนึ่งไม่มีนะไม่เป็นไรโอเคหมุนแรกเราเปิดมาที่145นะ ถือว่าเปิดได้สวย ไป ไป เค สวย อะไรวะ A เหรอโอ้ไม่มี เคไม่มาแล้ว ไหลก่อนสิ ไหลให้ได้ตังค์ไม่ใช่ไหลแบบนี้โว้ย สวย J แถว3มาหน่อยสวย สวยโว้ย แจ๋วโว้ยกำไรมาแล้วโว้ย ฮ่า super mega win นะ โอเค ขออีกขออีก A แถวหนึ่งมา ชิงฉับมา สวยชิงฉับ3มา โอ้โหอะไรวะ อะไรวะ ไปไหลไป ขออีกสัก1,000ไปเลยพันไปเลย โอเค scatter มาไหม scatter มาไหม ไม่เป็นไร ขอหน่อยโอ้กบไม่ใช่ไม่ได้หรอกโอเค ไหลไป โอ้ย โอ้ย total win กำไรเกือบ3เท่า พอใจละพอตัวละสบายตัว โอเคเฮียไปก่อนยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องหนีเมียมาปั่นแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะไม่พลาดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเรามีอัพคลิปลงทุกวันนะโอเคยังไงเฮียไปละสวัสดีครับ